ชาวธนูนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะจัดว่าเป็นราศีที่ดวงเฮงนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสได้มาเป็นปฐมเกณฑ์ในดวงชะตานะคะ ส่งผลนะถึงลาภใหญ่นะลาภใหญ่นี่หมายถึงอะไรได้บ้างนะคะ เรื่องของศัตรู เรื่องของคนปองร้าย เรื่องของคนไม่หวังดีนะคะ ส่งผลให้หน้าที่การงานไม่ก้าวหน้านะคะ ก็จะพลิกกลับในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปฟังรายละเอียดได้ในคลิปนะคะสำหรับผู้ที่เพิ่งเข้ามาเป็นครั้งแรก ถ้าคุณเป็นคนลัคนาราศีธนูดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ ใครที่ไม่ทราบลัคนาราศีนะคะ ดูจากวันเกิดคือ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมนะคะ ก็ดูคลิปนี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องของเรานะคะ เป็นเรื่องของการพยากรณ์นะ การทำนายดวงดาว เอฟเฟกต์ของดวงดาวเมื่อขยับย้ายนะคะ ส่งผลอย่างไรต่อคนทั้ง สิบสอง ราศีนะคะ ใครสนใจศาสตร์ทางด้านนี้นะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง hora59 ได้เลยนะคะชาวธนูนะคะ มีดาวที่สำคัญสำหรับตัวเรานะ ก็คือดาวพฤหัสนะคะ โดยตรงเลย เพราะว่าเป็นดาวประจำตัวนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ ก็คือดาวที่ใช้เลขห้าเป็นตัวแทนนะคะ ดาวพฤหัสของชาวธนูเป็นตัวแทนตัวเรากับพันธุนะคะ ดังนั้นเรื่องของพันธุกับตัวเรามักมีส่วนเกี่ยวข้องกัน พันธุมีความหมายในเรื่องของสินทรัพย์ขนาดใหญ่นะคะ เรื่องของบ้านที่ดินอสังหานะคะ เรื่องของญาติพี่น้อง ดังนั้นชาวธนูนะคะ หากเป็นธนูที่เป็นลัคนาธนูนะ คือธนูแท้อย่างเงี้ยนะคะ ก็มักจะมีเนื้อหาในชีวิตเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ บางคนทำงานด้านอสังหานะคะ บางคนทำงานเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ขนาดใหญ่อาจจะเป็นการให้บริการกับคนอื่นก็ได้ รวมทั้งชาวธนูที่มีพื้นดวงที่ค่อนข้างดี ก็มักจะเป็นผู้ถือครองสินทรัพย์นะคะ แล้วก็มีความงอกเงยในเรื่องของการลงทุนทางด้านอสังหานะ ในขณะที่ธนูบางท่านก็เน้นไปที่เรื่องของการมีญาติพี่น้องนะ เรื่องของการทำอะไรก็แล้วแต่ติดอยู่กับครอบครัวนะคะ เรื่องของการรับภาระหน้าที่ครอบครัวมีญาติพี่น้องเข้ามาเกี่ยวข้องกับชีวิตการงานนะ ก็เป็นเนื้อหาประมาณนี้ และก็ชาวธนูก็มักจะเป็นคนรักครอบครัวนะคะ เนื่องจากเป็นดาวเดียวกัน มีความผูกพันกับพี่น้องครอบครัวนะ ลูกเต้าอะไรเงี้ยนะคะ และมักเป็นคนแบกรับภาระต่างๆด้วยนะคะ สำหรับดาวพฤหัสในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเดินวิปริตดังนั้นในเรื่องของตัวเรานะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความก้าวหน้า รวมไปถึงเรื่องของปัญหาภายในครอบครัวนะคะ บางคนนะคะ เป็นปัญหาในเรื่องของคดีความก็ได้ เนื่องจากดาวที่เกี่ยวข้องกับสหัชชะ ก็คือแวดวงเพื่อนฝูงพี่น้อง ก็คือแปลว่าคนรอบตัว คนรู้จักเนี่ย ไปตกอยู่ในภพอรินะคะ ซึ่งก็แปลว่าการเดือดร้อนจากคนอื่นนั่นเองนะคะ บางคนก็มีคดีนะคะ บางคนก็มีเรื่องของผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัวนะ บางคนก็เป็นเรื่องของการถูกคนอื่นเอาเปรียบนะคะ ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้ เรื่องของดาวพฤหัสเนี่ยเดินยึกยักอยู่ในเรือนของการเงินกับเรือนของคนอื่น ดังนั้นก็เนื้อหาก็จะประมาณว่ามีอุปสรรคนะคะ มีเรื่องของการเงินที่คาดว่าจะได้ คาดว่าจะมาอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีเรื่องของการเลทเลื่อนได้ เรื่องของเงินก้อนอะไรเงี้ย อาจมีเรื่องของการสะดุดติดขัดนะคะ สำหรับในปี สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า นะคะ ดาวพฤหัสเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมานะคะ ตั้งแต่พฤศจิกายนก็คือ แปด พฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ยนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เดินหน้าอยู่ในเรือนสหัชชะแล้วนะคะ ถือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องที่จะไปทำงานร่วมกับคนหมู่มากนะ บางคนก็เป็นเรื่องของผู้บริหารเป็นหัวหน้านะ เป็นผู้แบกรับภาระต่างๆมากมายนะคะ การดูแลทีมงานนะ รวมไปถึงเรื่องของการทำงานในเชิงของ เอ่อ งานเครือข่ายนะคะ งานที่ต้องมีพนักงานมาก งานขายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รวมไปถึงเรื่องของการทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเป็นหุ้นส่วนเป็นทีม ลักษณะนี้จะเข้าไปเกี่ยวข้อง แต่ถ้าถามว่ามันดีที่สุดแล้วหรือยังนะคะ ก็ต้องบอกว่าดาวที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆ คนรอบตัวเนี่ย ยังตกอริอยู่ ดังนั้นในช่วงของพฤศจิกายนถึงเมษายน ถือว่ามีโอกาสเข้ามา ถือว่ามีโอกาสทางการฟอร์มทีมนะคะ มีเรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับคนมากขึ้นนะ แต่ว่าปัญหาอุปสรรคก็ยังมีเข้ามา เรื่องของการหวังผลเลิศในการบริหารคน บริหารเรื่องยอดขายเป้าหมาย ยังถือว่ายังไม่บรรลุผลสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ต้องรอนะคะ ช่วง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะ ดาวราหูนะคะ ก็ย้ายจากภพอริเข้าสู่เรือนปุตตะ แล้วก็เล็งมาที่เรือนลาภผลนะคะ การบริหารขับเคลื่อนนะ เรื่องของทีมงานจะถือว่าบังเกิดเป็นเรื่องของลาภผล บังเกิดเป็นยอดขายเป้าหมายเงินทองมากขึ้นนะคะ รวมไปถึงเพื่อนฝูงพี่น้องที่เคยห่างเหินนะ ที่มีปัญหานะคะ หรือว่าเป็นเรื่องของศัตรูนะ คนที่ไม่หวังดีคนรอบตัวเนี่ย บางคนมาทั้งเรื่องของการทำลับหลังนะคะ บางคนมาในเรื่องของการแสดงความไม่ชอบนะ ออกหน้าออกตาลักษณะเนี้ย ก็จะมีแนวโน้มนะ เบาบางขึ้นด้วย ศัตรูอุปสรรคแพ้ภัยตัวเองไปนะคะ คนที่ปองร้ายคนไม่หวังดีนะคะ มีอันหายไปจากชีวิตเนื่องด้วยอะไรก็แล้วแต่นะคะ เนื่องด้วยดวงดาวประจำตัวของเราก็จะมีความเข้มแข็งขึ้นนะคะ ในช่วงเมษายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะคะ ดาวพฤหัสจะมาเป็นปฐุมเกณฑ์นะคะ ดังนั้นพูดโดยรวมก็คือราหูย้ายดาวตัวเราเป็นปฐุมเกณฑ์ ก็คือเดือนเมษายนนะ สงกรานต์นะคะ ปีใหม่ไทยนั่นเอง ชาวธนูก็จะเหมือนเกิดใหม่นั่นเองนะคะ ดาวที่เป็นดาวประจำตัวนะคะ ดาวพฤหัสนะคะ เป็นตัวแทนเจ้าเรือนพันธุอย่างที่อธิบายไปได้มาตรฐานเป็นปฐุมเกณฑ์ ดังนั้นความหมายของพฤหัสของชาวธนู ก็จะส่งผลดีขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสินทรัพย์ที่ได้ที่อยากได้อยากหวังนะคะ เรื่องของการเป็นเจ้าของ อสังหาริมทรัพย์นะคะ การมีบ้านมีรถนะ เรื่องของการตั้งหลักตั้งฐานทางการงานก็ดีด้วยนะคะ โดยเฉพาะผู้ที่ทำงานราชการนะคะ ไม่ได้รับผลดีจากเรื่องของ คนรอบตัวนะ หรือเจ้านายนะคะ ก็จะมีแนวโน้มพลิกกลับมาดีขึ้นนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสนะคะ ได้มาตรฐานที่นะเป็นเกณฑ์ดอกบัว ดังนั้นเป็นเรื่องของคนนิยมชมชอบนะคะ คนมองเห็นความดีงาม เรื่องความดีที่เคยอับแสงนะคะ ก็แสงก็เจิดจ้าขึ้นนะคะ เรื่องของความมุ่งหวังในเรื่องการจัดการสินทรัพย์ของเรา บางคนมีเรื่องผลประโยชน์ค้างคาระหว่างญาติพี่น้องคนรอบตัวนะคะ มีแนวโน้มกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะ favor มาทางตัวเรานะได้ประโยชน์จากกฎหมายกฎเกณฑ์กฎระเบียบนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือรวมไปถึงนะคะเรื่องของทางการงานมีเกณฑ์ตั้งหลักตั้งฐานได้สำหรับพ่อค้าแม่ค้านะคะผู้ที่ทำธุรกิจจับทางได้ถูกนะคะเจองานที่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ส่งผลต่อรายได้ที่มั่นคงนะคะ ชาวธนูนะคะที่โฟกัสนะคะไปในเรื่องของการเรียนการศึกษานะคะการต่อยอดทางคุณวุฒินะคะรวมไปถึงเยาวชนนะคะที่เป็นชาวธนูนะลูกหลานใครเป็นธนูนะคะถ้าเน้นเรื่องการศึกษานะถือว่าจะมีโอกาสนะคะถ้าไปสอบแข่งขันนะคะไปคัดเลือกนะไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะไปต้องเข้าไปสู่จุดที่ต้องใช้ความสามารถความอดทนสูงเพื่อแย่งชิงอะไรบางอย่างถือว่าจะเป็นโอกาสเป็นผลดีนะทั้งในเรื่องของการเลื่อนขั้นทางการศึกษาการเลื่อนขั้นทางการงานนะการเลื่อนตำแหน่งนะคะตั้งแต่เมษายนไปเป็นเวลาหนึ่งปีนะคะสำหรับเรื่องของการเงินนะคะต้องบอกว่าดาวการเงินของชาวธนูเป็นดาวเสาร์นะคะผู้ที่มีความเกี่ยวข้องนะกับเรื่องของสินทรัพย์ขนาดใหญ่อยู่แล้วเช่นทำงานในสายงานแวดวงนี้นะคะถือว่าดาวการเงินเป็นเกษตราธิบดีไปอีกหนึ่งปีนะคะสำหรับผู้ที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าทำงานบริษัทหรือว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับสินทรัพย์นะคะการเงินของคุณก็จะมีมาตรฐานเป็นเกษตรก็คือมีความมั่นคงนะคะไปหนึ่งปีเช่นกันนะเนื่องจากดาวเสาร์นะคะจะยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการเดินวิปริตบางช่วงนะคะในบางเดือนสั้นๆนะคะก็ต้องติดตามในคลิปรายเดือนนะคะสำหรับดาวเสาร์ส่งผลดีนะคะในเรื่องของ ภาระนะคะหนี้สินนะเรื่องของสิ่งที่เราต้องแบกรับแน่นอนว่าความเจริญนะคะความงอกงามต่างๆในชีวิตย่อมมาพร้อมกับความเครียดความทุกข์นะคะความเหนื่อยแน่นอนเพราะว่าดาวเสาร์ก็ทำหน้าที่อยู่ด้วยนะคะดาวเสาร์ส่งผลในเรื่องของ การเงินนะคะที่ค่อนข้างมั่นคงเดินเป็นจังหวะดีนะคะดาวเสาร์จะขยับเคลื่อนย้ายอีกครั้งนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนั้นมาตรฐานเกณฑ์การเงินของชาวธนูถือว่าเดินหน้านะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ประกอบกับนะคะส่งกำลังได้ถึงราหูที่จะย้ายในช่วงสงกรานต์ในช่วงเมษาไปแล้วเนี่ยนะคะส่งผลนะให้ไปเกี่ยวข้องกับลาภก้อนใหญ่นะคะอาจจะเป็นเรื่องของลาภจากการเสี่ยงโชคก็ได้ใครที่ลงทุนอะไรไว้นานๆแล้วนะคะซื้อหุ้นซื้อเหรียญนะคะเล่นคริปโตนะหรือเรื่องของการซื้อที่เก็บไว้นะมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนมาเป็นเงินได้ในช่วงเวลาปีหน้านะคะแล้วก็เรื่องของการไปเกี่ยวข้องกับเงินก้อนอยู่เสมอบ่อยๆนะเช่นถ้าทำงานมีบิลลิ่งมีเรื่องของยอดใหญ่เข้ามานะคะเรื่องของการไปหยิบจับนะเงินก้อนใหญ่ไปเกี่ยวข้องมีเรื่องของการหมุนเงินไปมาได้เนื่องจากดาวราหูจะไปเล็งเรือนลาภผลดังนั้นมีโชคลาภมาแบบเนืองๆนะคะการเข้าสู่สังคมการทำงานร่วมหุ้นส่งผลดีนะคะย้ำนะตั้งแต่ปีหน้านะคะตอนนี้ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ยังดีแบบไม่เต็มที่นะคะดีเหมือนยังไม่สุดนะรวมถึงยังมีโอกาสได้รับผลเสียหรือความวุ่นวายจากคนรอบข้างได้อยู่ต้องรอจนถึงประมาณสงกรานต์ปีหน้านะคะ ดาวที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องเพื่อนฝูงนะจะย้อนกลับมาเป็นประโยชน์เป็นลาภผลให้กับชาวธนูนะคะ รวมถึงโดดเด่นในเรื่องของ connection นะเรื่องอ่าความรู้จักความกว้างขวางของเราในแวดวงเดิมนะคะก็มาเป็นส่วนผลักดันในเรื่องผลประโยชน์ในปีหน้านะคะเรื่องของความกว้างขวางในแวดวงสังคมความก้าวหน้าทางหน้าที่การงานเรื่องของความมั่นคงในเรื่องสินทรัพย์ก็มาเป็นแพ็กเกจนะสำหรับชาวธนูนะคะสำหรับใครที่นะสนใจเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะอยากจะเปลี่ยนสถานะคบกันมานานแล้วนะอยากจะลงเอยอยากจะลงหลักปักฐานนะคะสร้างเรือนหอนะคะ ก่อเกิดธุรกิจใหม่ร่วมกับคู่ครองนะหรือทำอะไรร่วมกันก็มีเกณฑ์ดีตั้งแต่สงกรานต์ปีหน้าเป็นต้นไปนะคะสำหรับในส่วนของผู้ที่ยังไม่มีคู่นะก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาแต่เนื่องด้วยดาวคู่ครองของชาวธนูนะคะเป็นดาวที่เดินรายเดือนนะเป็นดาวพุธนะแล้วก็เป็นดาวที่วิปริตบ่อยดังนั้นชาวธนูมีเกณฑ์ว่า เรื่องคู่ครองนะจะเป็นเรื่องแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะเรื่องคู่ครองเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อย stable มั่นคงในความรู้สึกของชาวธนูนะถ้าคู่เป็นอย่างนั้นก็คือนั่นแหละคู่แท้คือเราเองจะต้องเข้าใจเขานะคะ และคู่ครองนะจะเป็นในลักษณะผู้ช่วยได้ดีนะช่วยประสานงานช่วยหยิบจับโดยเฉพาะเรื่องของการส่งเสริมการให้ความช่วยเหลือถือว่า ถ้าคุณสมบัติคล้ายๆอย่างนี้นะก็คือเป็นคู่แท้ของชาวธนูนะคะ ชาวธนูนะคะโดยบุคลิกนะคะทั้งชายหญิงนะมีเรื่องของการชอบวางแผนเรื่องของการมักมีเป้านะคะมีสิ่งที่มุ่งหวังตั้งใจอยู่เสมอนะคะดังนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่ชาวธนูเนี่ยจะมีอุปสรรครายล้อมเนี่ยลดลงนะไม่ว่าจะเป็นจากคนนะคะจากระบบจากหน่วยงานจากกฎเกณฑ์อะไรต่างๆที่เป็นกรอบนะทำให้เราเนี่ยไปไม่ถึงจุดหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะถือว่าปี หกห้า จะเป็นปีที่มีตัวช่วยเยอะขึ้นเนื่องจากดวงดาวนะคะดีขึ้นโดยการเป็นปฐมเกณฑ์ของตัวเราก็ส่งผลให้ตัวเราเนี่ยนะคิดอ่านทำอะไรนะคะจะเฮงจะปังมากขึ้นรวมถึงดาวราหูที่ยกย้ายจะส่งผลสนับสนุนในเรื่องของเงินก้อนเรื่องของลาภผลการเก็งกำไรนะคะ แต่อย่างไรก็ดีนะดีมากดีที่สุดดีเวอร์หรือดีน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละท่านด้วยนะคะขอให้ชาวธนูนะคะสมหวังแล้วก็ร่ำรวยทุกท่านนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ